เฮ้ย
สายการบินอีเจดแอร์ไลน์ คุณจะไม่เจ็บตูดเพียงลำพัง ยินดีต้อนรับค่ะ
เสียงมึงอันนี้ยังวะ แม่เอ้ยเอ้ย
ขอโทษค่ะ
เอาเย็ดมาก โอ้ เฮ้ยเฮียคนปิว เออ เออ หิวข้าวเว้ย แม่ โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม The Forest นะครับผม โอเควันนี้ก็จะลองมาเล่นดู กี้อะไรนะอีเจดแอนไลน์ใช่ไหม เออเนี่ยมันตายแล้วเห็นไหม เก็บแป๊บ ใช่ได้นะ เก็บ เดี๋ยว ฟาร์มของกันเลยฟาร์มของกันเลย เปิดมาจะมีอะไรไหมนะ ปิดดิ โอ้ย เจ็บมากอะไรวะ โอเค นะครับเดี๋ยวก็จะตัดไปตอน สร้างบ้านแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะครับ แม่เช้านี้อากาศแจ่มใสจริงๆเลย สร้างบ้านสร้างเรือนได้หมดละ แม่แต่เผื่อสร้างเฮียเนี่ยสองอัน ก็ อะไรมึง เฮ้ย ไปไหน มานี่ แม่ โอเคเดี๋ยวเอาของกัน สร้างได้แค่นิดเดียวอยู่เลยฮะผมก็ เพิ่งเล่นนะ ชวับ เดี๋ยว เดินหนีก็ได้นี่แม่ แม่ ไป เดี๋ยวรอเพื่อนมาเล่นด้วยนะผมก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนละ เดี๋ยวไอ้เหี้ย ขอโทษครับไอ้เหี้ย แม่ โอเคครับหิวข้าวนะ ลองกินตรงนี้ ตีนย่าง ตีนย่าง ต้องตากแดดด้วย เฮียวิ่งเฮียวิ่ง เฮ้ยเฮวิ่งเฮวิ่ง ไปแล้ว อย่าบอกวิ่งทะลุดินไปละ ฮะ อ๋อไอ้บ้าเลย เฮตากแห้ง กระดูกมาอยู่ได้ไงวะ ดูฟาดหัวได้ไหม เสริมเกราะ เสริมเกราะเสริมเกราะไปไปไป หา มาขนไม้ ละขนไม้ กระต่ายกระต่ายกระต่าย ไปไหนวะ แม่เย็ดอะไรวะ โอ้โห โอ้ อีกระต่ายหัวควาย ตัด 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 ตัดไปตัด ตัด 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 ตัดตัด ตัด โอ้ย โอ้ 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 อ๋อ อ๋อ ฝนตกหาพ่อ โอเค อ้าว เดี๋ยว ใช้เวลาสักครู่นึงนะ ครับ อ้าวเฮ้ยกูเอามาสองอันทำไมกูวางอันเดียววะ เดี๋ยวนะ เนี่ย บักมาเนี่ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว นี่อะไรเนี่ย อ้าว สัตว์ ทำไม เออ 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 ตัดตัดตังอ้าวอ้าวตัดตัดตังอ้าวแย่ เออ เออ เออเออว้าว วืด วืด โอเคโอเคสามอันสามอัน สามอันสามอันที่ บักอะไรของมันเนี่ย ปั๊บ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  หมดยัง หมดยัง เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วไม้กูมีเหี้ยอะไรเนี่ย ลองมาวางดิ อ๋อ กูว่าบั๊ก ไป ขนไม้ ขนเสร็จแล้วถังหนึ่ง เข้าบ้าน จอดรอ โอเค อีกถังหนึ่ง ไป เฮ้ย เอาของเก็บแป๊บ โอเค เก็บ ไป ต่อ แม่ เหมือนกูลอยเมื่อกี้ ไป let's go ไป ไป เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว คนละเสียง แม่ ตัดไม้ต้องใช้เวลานะครับผม เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ทำกำแพงเสร็จเลยวะ จะได้รวดเร็วอะ โอเคครับ ผมจะตัดตอนไปที่กำแพงเสร็จเลยนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลานานแป๊บนึง เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่ากี่โมงละ นะครับ เดี๋ยวตัดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ผ่านไป ชั่วโมงครึ่งนะ ประมาณตีหนึ่งกว่าละ แม่ กว่ากูจะเสร็จ เห็ดแม่ 10 ปีไงเฮีย เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว โอ้โห เสร็จแล้วครับจังหวะนี้ มาเข้าบ้านแป๊บ ศพคนป่ามาเต็มเกือบตายเฮีย แม่ เอาวะ เก็บไว้ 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 เรียง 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 โอเค เอาเนื้อคนป่ามันแดงมันหิว หิวเว้ย แดกแม่ง แล้วตากต่อ โอ้ย ยุคประหยัดบอกเลย กินทั้งหัวแล้ว เอากินหมด เจยุคประหยัด ตากแห้งมา โอเค ของกินน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะ ก็ อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา หินเต็ม แงกแงก ที่เก็บหินกับ ที่เก็บหินเต็ม ไอ้บ้า โอ้ เดี๋ยวสร้าง เดี๋ยวค่อยสร้างนะ เก็บ มาเก็บนี่ดิ อะไรนะ แคมป์ไฟอะ อะไรนะ อันนี้ สติ๊ก สติ๊ก เอาแขน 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 เอาแขนไปตากแดด ไอ้เหี้ย แม่อะไรวะ สี่อัน โอเค ครับ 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 ต้องเก็บอาวุธให้ครบนะฮะ ก็ นี่เลย วาง นี่เลย นี่วะ นี่ยังไม่ทราบมันวางเหี้ยอะไรวะ แม่ นี่ป่ะ นี่ นี่ โอเค เฮ้ย ได้เวลาได้ลาแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ แม่เสือคนป่านี่เยอะจริง ไปทิ้งแบบ กองไว้นี่แม่ง ไม่เอาละ ไม่มีอะไรทำอ่ะ นี่เลย แม่ เผา แม่รักโลกจริงๆ ก่อนอื่นเซฟก่อน กลัวตาย บอกเลย ก่อนจะลงไปข้างล่างเลย ต้อง safety ไว้ก่อน โอเค save ในนี้ก็ได้ โอเค ครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตรงถ้ำแล้วกัน โอเค เรามาหาเลยนะฮะ ก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ เป็นถ้ำ แต่ก่อนถึงเจอคนป่าแม่งเลย ปีนต้นไม้ สไปเดอร์แมนมึงอะ วิ่ง วิ่ง นั่น นั่น ในถ้ำนะวะ เอ้ย ผมเคยเจอนะถ้ำอะ หาแป๊บ ก่อนที่จะฆ่าคนป่า คนป่ามึงเจอกูแน่เลย เก็บเชือกเก็บเชือก โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย กูถึงมานิดเดียวไอ้บ้า โอ้โห อุ้ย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 สัตว์กูวิ่งเลยเหี้ย เอาทำอยู่นี่ กูลงดิ กูไม่อยู่เลยสัตว์ เปิดไฟแบบ โอ้โห โอ้ยสัตว์ตกใจไอ้เหี้ยแม่ กูขึ้นเลยสัตว์เหี้ยคนลุกไม่อยู่แล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะลงมามึงลงมาเร็วเลยมั้ง ขึ้นแล้วต้องไม่อยู่แล้ว กลัวกลัวกลัวเถอะโยม แม่คนป่าก็หายไปแบบเร็ว เห็นไหมโอ้โหวิธีหนีของผมเนี่ย สุดยอดไปเลย ไปละกลับบ้านสบายใจ เก็บผ้าเก็บผ้า ก่อนอื่น เมื่อกี้กูไม่ได้ฟาร์มของ ฟาร์มมาแล้ว ปิวที่เดิมกลัวละ ฝนตก ย่าเฮ้ย ตกใจเมื่อกี้ ย่าเฮ้ย เชือกเชือกเก็บเก็บเก็บ โอเคสร้างบ้านดีกว่าโอ้โห อยู่ไม่ได้ครับมีเชือกก็ต้องสร้าง ไม่มี น่ากลัว โอ้ กูเจอกล่อง ระเบิดเลยเนี่ย กูนี่ลุ่งกูนี่ลุ่งบอกเลย เอาเจอส่วนประกอบระเบิดอีกเอาตายแน่คนตายเวร ใครช่างมัน อืม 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 อืมตื้อตื้อตื้ออ่ะ เอา ผมนี่งงเลยไปเด้อ ตกใจ นะครับคนป่าโหด ไอ้เคียนี่กูไม่ลง กลับบ้านเราดีกว่าไปดีกว่า โอ้โห บอกเลยที่บ้านมีเยอะ มันนิดเดียวพอ มันเปลืองออกมาเยอะ ตัดศพคนป่าไปกินเนี่ย ตัดศพคนป่าไปกินเนี่ยอร่อยสุด โอ้ยดูเด้งดูเด้งโอ้ยเกือบ ตัวท่าตาย โอเคไปกลับบ้านเดี๋ยว บักบัก บักบักบัก บักบักบัก บัก บักบัก จะมืดแล้วจะมืดแล้ว เก็บสักนิดนึง แม่ ไปละ คนป่ายังมีไฟอยู่เลย เขาเป็นคนที่ร้อนแรงครับผม เขาฮอต ไอ้สัส โอเคคนป่า โอเคเชือกมาแล้ว หินก็ดันมาเต็มอีก โอ้ย เดี๋ยว มีไดนาไมต์อีกมา อ่อนแป๊บ โอเคถึงเช้าโอ้หิวน้ำชิบหายแล้ว อันนี้ รู้เลย มันอะไรวะ เอาแล้วที่วางระเบิดแล้วพวกนั้นน่ะ ดูท่าดูดี สร้างบ้านนี้ดีกว่า แม่ สวยสวย ไม้18หาจากตรงนี้ไม่ต้องขี้เกียจเอา กูหิวน้ำอะ สับต้นเดิมก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม ดีว่ะ มาอีก32โอเค ฝนก็ตกบ่อย นี่มานี่มา เปลี่ยนแป๊บ หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ แดกขาคนเนี่ยเอาดิ เฮ้ย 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 โอ้โอ้ปิวปิว มันจะนานไหมเนี่ยถ้า ให้คนดูนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จแล้วกัน โอเคครับก็จะเสร็จแล้วดูดิ เหลืออีก6อันละ โอเคต้นไม้ในป่าใหญ่เดี๋ยวออกมาให้ดูอีกที เดี๋ยว ต้นไม้ในป่าใหญ่ต้นไม้ในป่าใหญ่ อาหารนี่ไม่ค่อยมีเนื้อตัวเหี้ยเลย ส่วนมากแต่ตีนคนป่านะ นี่ก็ต้องไปสับมันมาแข่งกัน โอเคเก็บมันมาต้องไปเก็บ ตกใจเหี้ย ว่องไวดังสายน้ำเอ้ยว่องไวดังสายฟ้า โอเค รถเคนรถเคน เก็บรถเคน หมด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  โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงคนป่ามาเสียงคนป่ามา มาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขนลุกเลยสัตว์ขนลุกเอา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  มีคนเดียวใช่ไหม นี่เลยขวานอัพเต็ม มา เอา มองไปข้างล่างละ โอ้ยโง่เหลือเกินมึงอะ เอาละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โหเสร็จแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวสร้างมานั่งด้วย แม่ จะไม่มีมานั่งได้อย่างไร มานั่งนะวะ เดี๋ยวนะ โลกกูไม่เห็นวะ ตอนนั้นอันนี้ไง ชูชู เสียงมันอยู่หน้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนตบ สัตว์กูเปลี่ยนขวานแป๊บสู้ไม่ไหวกูรู้ แน่แน่กูตีนสัตว์กูตีนวิ่งตามไปไหนสิ ออกบ้านกูเลยนะมึงออกบ้านกูเลยนะ ออกบ้านกูเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยตายอุ้ย ไอ้บ้า อุ้ยโดนลากโอ้ my god อือหือ โอ้ยสัตว์อีกแล้วที่เดิม ใช่ไหมที่เดิม กูว่าแล้วที่เดิมเฮียกูไม่ตอนที่กูลงตอนที่มาเรื่องลอย เฮียลิ้นพัน ตอนที่ลงมาตอนที่แล้วตะเกียฮะตอนที่ลงมาตะเกีย ที่เดิมที่เดิม ไง ว่าละโอ้ดีนะที่ ยังรอดมาได้ แม่ เป็นบุญ โอเค ฉันจะรีบกลับ บ้านรอเราอยู่ คนป่าเมื่อกี้ โตแม่ง ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ให้ศพที่กูฆ่า แต่คุณจะได้เห็นสภาพป่าของบ้านผมนะ โอ้โห ป่านี้อุดมสมบูรณ์บอกเลย เดี๋ยวมาฟาร์ม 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 โดนลากเฉย โอ้โหครับ โอ้โห เห็นไหม อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ เห็นไหม อุดมสมบูรณ์ เป็นไงเรา อุดมสมบูรณ์ ดีนะกูไม่ตัดหมดป่า นี่สัตว์ กินข้าวด่วน หิวโว้ย หิว หิว นี่ก็เป็นอาหารครับ ยาฮะ นี่ก็เป็นไม้ เนี่ย มีอันหนึ่งเหลือ นี่ก็เป็นอาหารทั้งหมดเลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ่ะ ซ่อมแบบ โอ้ย ร้อย เกือบตาย นะ วางอาหาร วางอาหาร คนป่าแดดเดียว แม่ วาง วาง นะครับ มีเนื้อตัวเหี้ยไม่กี่ตัวเองฮะ นอกนั้นแหละครับ นะ คนป่าล้วนๆ เพราะฉะนั้น แดกแม่ง แดกเท้า แดกเท้า เอาดิ โอเคครับ ก็ ขอจบพาร์ทเพียงเท่านี้นะครับผม แต่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็จะมาเล่นให้ดูอีกรอบนึง โอเค โอเคครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Sub และกดแชร์ด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับ